โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับช่างตี้มาลองรถดูนะครับดูรองเท้าและกางเกงนะฮะ โอ้โห
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์เช่นเคยนะฮะผม วันนี้นะฮะก็ หลังจากฝนตกนะครับออกมาขับรถทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ไปดูกันนะครับวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะฮะ แบตเตอรี่กล้องก็ เหมือนใกล้จะหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะอัดได้กี่นาทีนะครับเพื่อน เหมือนแบตมันเสื่อมเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ขยี้ใบเสื้อโคตรเท่ฮะ เสื้ออย่างเท่นะฮะ วัยรุ่นขยี้ใบ โอ้นึกว่าผ้าเช็ดตีน นะครับดูน้องหมานะขน เอาซะหน่อย อือหือเฮ้ยเอาอือหือแมงเข้ามาได้ไงวะ อือหือ อืม หลังจากฝนตกนะครับ ก็ได้ชะล้างถนนนะครับ ให้รู้สึกว่าถนนค่อนข้างที่จะ ยังไงอะเออ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเศษดินเศษหินอะ โอ้ย อืม โอ้โหเจอช่างตี้ h2 นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ นี่นะครับช่างตี้มาลองรถดูนะฮะดูรองเท้าและกางเกงนะฮะ โอ้โห h2 นมหกนะฮะ อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ นี่ครับชายหัวทอง ไอ้หนุ่มหัวทองเรานะฮะนี่ เอฟ ซี นะฮะ ตอนนี้ไวรัลเขาดังมากนะฮะกับแค่เข็นรถ วี โฟร์ เฉยๆนี่ก็คนดูเป็นหมื่นนะฮะ ชายดุกนะฮะ โอ้โหแล้วก็เสียเมฆ มาดักถ่ายรูปนะฮะ
ทำเฮดทูเพิ่งเสร็จครับเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ไปลอง
ไปลอง h2 นะฮะ โอ้โหเฮ้ย อือหือ ขึ้นเฉยวะ
แม่งรถมันแรงจริงๆ
เอ๊ะมันขึ้นเฉยวะ ลอยเลยวะ อืม
ไอ้โย่ไอ้โย่
ไอเด้อไอเด้อ
มันต้องปรับแบบอย่างเร็วเลยอ่ะโอโต้ โต้แข็งโกกเลยเออ
นี่ครับมาดูเสียเมฆดักไข่ h2 นะฮะ
เรียกว่าเมฆอะไรเมฆกบมังกรบิน
นะเมฆมังกรบิน
ถ่ายรูปเห็นมันแน่ถ่ายรูปเห็นมันแน่น่ะ
ผู้ใด
เนี่ยเนี่ย
พุชชี่
โอ้ยผมเห็นเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว